สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ เป็นนัดที่เอ่อสำคัญมากเลย ทีมชาติไทยจะเจอกับบัลแกเรีย วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ตอนเที่ยงตรง
ครับผม
เกมนี้มีความหมายมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะกับสถานการณ์ลุ้นเอ่อลุ้นอยู่รอดของทีมไทย เรามีบทวิเคราะห์เกม VNL สองพันยี่สิบห้า มาดูกัน
ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะช่วยกันทำความเข้าใจสถานการณ์ล่าสุด สถิติฟอร์ม แล้วก็เอ่อประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลนี้ว่าไทยต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะคว้าชัยชนะนัดนี้ให้ได้ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเกมสุดท้ายของสัปดาห์ที่ สอง แล้วด้วย สถานการณ์ไทยนี่เอ่อค่อนข้างกดดันเลยครับ เพราะว่าต้องการคะแนนเพื่อโอกาสอยู่รอด
ใช่ค่ะ กดดันมาก
แต่ว่าบัลแกเรียเองเอ่อเขาก็ไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ ก่อนเกมนี้อยู่อันดับ สิบสอง มี เจ็ด คะแนน ก็ต้องการแต้มเหมือนกัน
ๆ อือฮึ
แล้วก็มีข้อได้เปรียบคือได้พักมาเต็มเต็มๆวันหนึ่งเลย
โอ้ใช่ใช่ค่ะ ได้พักมากกว่าเรา ทีนี้ลองมาดูสถิติที่เจอกันหน่อยค่ะ ข้อมูลตรงนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ครับ
สี่ ครั้งหลังสุดในทุกรายการนะคะ ไทยชนะ สาม แพ้ไป หนึ่ง แต่ถ้าดูเฉพาะใน VNL เนี่ยเอ่อเราชนะรวด สาม ครั้งเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ชนะ สามสอง
ครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง ชนะ สามศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ก็ สามหนึ่ง แต่ก็มีแพ้เขาในชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ไป สองสาม เซตเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือสถิติใน VNL นี่ดูดีเลย แต่ว่าเอ่อผลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ชนะ สามสอง เนี่ย บทวิเคราะห์เขาชี้ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือเกมนั้นมันสูสีมาก บัลแกเรียเองเกมรับเขาก็ดีขึ้น บล็อกก็สูงขึ้น ทำให้แบบเอ่อรูปแบบเร็วๆของเราอาจจะไม่ได้ผลเต็มที่เหมือนเดิม
อืม
มันก็บอกว่าเกมนี้แม้สถิติเก่าเราจะดีกว่า แต่แบบประมาทไม่ได้เลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอมาดูฟอร์มล่าสุดของไทยใน VNL ปีนี้นี่เอ่อสัปดาห์แรกก็ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม
ครับ
พอเข้าสัปดาห์ที่ สอง ก่อนเจอบัลแกเรียเนี่ย แพ้รวดมา สาม นัดเลย สกอร์ ศูนย์สาม ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ใจหายเหมือนกันนะคะ สถานการณ์ลุ้นหนีตกชั้นนี่ เครียดเลย
จริงครับ ฝั่งบัลแกเรียเอง สัปดาห์ที่ สอง ก็แพ้มา สาม นัดติดเหมือนกัน แพ้อิตาลี หนึ่งสาม แพ้จีน สองสาม แพ้เช็ก ศูนย์สาม
อือหือ
เกมที่แพ้จีน สองสาม เนี่ยบัลแกเรียสู้ได้ดีมากเลยนะ
อ๋อ
ครับ แสดงว่าเขาก็มีศักยภาพที่จะเล่นได้เหนียวกว่าเกมที่เจอเช็กเยอะ คือทั้งสองทีมฟอร์มอาจจะยังแกว่งๆ แต่บัลแกเรียเขามีแต้มตุนไว้เยอะกว่าเรานิดหน่อย
ค่ะ แล้วพอฟอร์มเป็นแบบนี้ บทวิเคราะห์เขาเจาะลึกเลยใช่ไหมคะว่าถ้าไทยจะพลิกกลับมาชนะเนี่ยต้องแก้ตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ เขาชี้ไปหลายจุดสำคัญเลย
มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องบอลแรก บอลรับนี่แหละครับ ที่ดูจะเป็นปัญหาเอ่อเรื้อรังพอสมควร
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
แล้วก็การบล็อกที่สถิติเรายังเอ่อยังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยทัวร์นาเมนต์
อืม
ความหลากหลายในเกมรุก โดยเฉพาะจังหวะสำคัญสำคัญ มันดูเอ่อซ้ำๆไปนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ความนิ่ง ความสม่ำเสมอ ลดการเสียแต้มติดๆกันง่าย ๆ แล้วก็การแก้เกมของโค้ช รวมถึงการใช้ผู้เล่นสำรองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย อย่างศศิภาพรอะไรแบบนี้
โห หลายจุดเหมือนกันนะคะ
ครับ ประเด็นพวกนี้มันเชื่อมกันหมดเลย อย่างเรื่องบอลแรกที่ไม่เข้าจุดเนี่ย บทวิเคราะห์เขาเน้นเลยว่ามันส่งผลโดยตรงเลย
กระทบเยอะนะคะ
ครับทำให้ตัวเซตจ่ายบอลโครงสร้างเดิมๆ ที่บล็อกสูงๆ ของบัลแกเรียค่อนข้างดักทางได้ง่าย
อือหือ
ส่วนเรื่องบล็อกที่เรายังทำแต้มได้น้อย อันนี้น่ากังวลครับ เพราะข้อมูลบอกว่าบัลแกเรียเขาพึ่งตัวตบหัวเสาอย่างพาสโควาพอสมควรเลย
ค่ะ
ถ้าเราบล็อกหรือชะลอเขาได้ไม่ได้เนี่ย เกมรับแดนหลังเราจะเหนื่อยมาก
ใช่เลยค่ะ
การเพิ่มความหลากหลายอย่างบอลเร็วหรือ สาม เมตร ก็จะช่วยดึงบล็อกเขาได้บ้างครับ
แต่ถึงข้อมูลจะชี้จุดอ่อนเยอะแยะเลย บทวิเคราะห์ก็ยัง เออยังมองว่าไทยเรามีโอกาสอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขายังมองว่าไม่ถึงกับหมดหวังนะ มีประเมินว่าถ้าไทยกลับมาเล่นได้ตามฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเอง ลดข้อผิดพลาดง่าย ๆ ลงไป
อืม
โอกาสชนะก็มีอยู่ครับ คาดการณ์กันไปถึง สามหนึ่ง เซตด้วยซ้ำ
โอ้โห ก็ยังมีความหวังนะคะ
ครับ บทวิเคราะห์มองว่าถ้าไทยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ โดยเฉพาะบอลแรกเนี่ยให้มันเข้าจุดเพื่อจะเปิดเกมรุกที่มันหลากหลายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เล่นให้อดทน ลดความผิดพลาดช่วงสำคัญสำคัญ โอกาสก็เปิดกว้างครับ มันเป็นเกมที่วัดกันที่การจัดการข้อผิดพลาดจริง
อืม
ๆ แล้วก็การรับมือกับความกดดันด้วย ทีมไหนทำได้ดีกว่าก็น่าจะได้ผลที่ต้องการไปครับ
ค่ะ งั้นสรุปภาพรวมจากข้อมูลก็คือเกมนี้เดิมพันสูงมากจริง ๆ นะคะสำหรับการอยู่รอดของไทยใน วี เอ็น แอล
ครับผม
สถิติเก่าๆ อาจจะดูดี แต่ฟอร์มปัจจุบันกับจุดอ่อนที่บทวิเคราะห์ชี้มา ทั้งเรื่องบอลแรก การบล็อกความนิ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่ทีมไทยต้องก้าวข้ามให้ได้ในวันแข่งเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ นอกเหนือจากผลแพ้ชนะในนัดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามองไปข้างหน้า ข้อมูลที่มันชี้ถึงจุดอ่อนเดิมๆ อย่างบอลแรก หรือประสิทธิภาพบล็อกซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า
อืม ค่ะ
ในระยะยาวทีมไทยเราจะมีแนวทางพัฒนายังไง ให้จุดเหล่านี้มันสม่ำเสมอขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เพื่อจะยกระดับไปสู้กับทีมระดับโลกได้แบบยั่งยืนจริง
น่าคิดมากค่ะ
ๆ ไม่ว่าคู่ต่อสู้ข้างหน้าจะเป็นใครก็ตาม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องเอ่อขบคิดกันต่อไปครับ